นักการเมืองที่อยู่หลังม่าน นี่คือ topic ในคลิปนี้ที่เราจะคุยกัน คนที่เล่นการเมืองนะครับ ในยุคสามก๊กนะครับ มีหลายประเภท มีทั้งประเภทที่อยู่บนเวทีฮะมือถือไมค์ไฟส่องหน้าอะไรประมาณเนี่ยแล้วก็ยังมีนักการเมืองที่อยู่หลังม่าน คนที่คอยชักใยและควบคุม มีหลายประเภทครับ บ้างก็ชักใยด้วยการให้คนไปสู้รบแทนตนเอง บ้างก็ชักใยในวิถีอื่น แต่คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงคนที่เป็นนักส่งออกกุนซือที่ปรึกษานักวิชาการและผู้รู้ คนนั้นก็คือสุมาเต๊กโช ผมเปิดหัวอย่างนี้ก็คือว่าสุมาเต๊กโชนั้นเป็นนักการเมืองที่อยู่หลังม่าน ไม่เหมือนซุยเป๋งนะถ้าท่านศึกษาสามก๊กเนี่ยท่านจะรู้ว่าสำนักคิดของสุมาเต๊กโช เป็นแหล่งรวมของนักวิชาการ หลากหลายอุดมการณ์ทางการเมือง หลากหลายอุดมคติ ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดแบบคอนฟิวเชียสหรือว่าขงจื้อหรือว่าจะเป็นแนวคิดแบบลัทธิเต๋าเต้าเต๋อจริงเนี่ย ซุยเป๋งผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับเปรียบเทียบกับขงเบ้งแต่คนที่อยู่ข้างบนสูงสุดของพีระมิดแห่งความรู้ในยุคสามก๊กนั่นก็คือสุมาเต๊กโชสุมาเต๊กโชนั้นไม่เข้าไปเล่นการเมืองครับไม่ว่าใครจะมาเชื้อเชิญให้เขาเข้าร่วมแต่สุมาเต๊กโชก็จะไม่เข้าร่วมสุมาเต๊กโชใช้วิธีการอย่างไรครับส่งลูกศิษย์ออกไปนะครับในหลากหลายก๊กเพื่อให้เกิดการมีพวกในทุกก๊กเป็นแหล่งรวมศูนย์กลางคลังสมองแห่งชาติแห่งจักรวรรดิสุมาเต๊กโชเดินสายครับพูดคุยกับคนหลากหลายคนไม่ว่าจะเป็นเล่าปี่หรือใครก็ตามเขาคุยได้หมดครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อยู่ในสถานภาพที่แม้จะไม่เลือกข้างแต่อยู่ได้ทุกข้างเรียกว่าเป็นผู้ที่อยู่หลังฉากอย่างแท้จริงผมอาจจะบอกได้เลยว่าสุมาเต๊กโชคือผู้ที่จัดระเบียบใหม่แห่งยุคราชวงศ์ฮั่นและยุคสามก๊กเลยก็ว่าได้มีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังแบบลึกๆก็แล้วกันนะครับ